ค่ะนักลงทุนและนักวิเคราะห์และผู้สนใจทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ SET Opportunity Day ของบริษัท LOXLEY จำกัดมหาชนค่ะวันนี้นะคะทางบริษัทก็จะมาให้ข้อมูลผลการดำเนินงานสำหรับงวดไตรมาส3ไตรมาส3นะคะแล้วก็งวด9เดือนสิ้นสุด30กันยายน2567นะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำผู้บริหารที่จะมาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะคุณสุภาพรกุศลสัตย์ผู้อำนวยการฝ่ายงบการเงินรวมค่ะ
สวัสดีค่ะ
และดิฉันนะคะนพรัตน์ ทรัพย์อดุลชัยค่ะหน่วยงานนักลงทุนสัมพันธ์นะคะโดยหัวข้อในวันนี้นะคะ ในหัวข้อในวันนี้นะคะเราจะมีหัวข้อด้วยกัน3หัวข้อนะคะหัวข้อแรกนะคะก็จะเป็นภาพรวมแล้วก็โครงสร้างของบริษัทค่ะหัวข้อที่2นะคะก็จะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานสำหรับไตรมาส3และ9เดือนของปี2567ค่ะและหัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นหัวข้อรายงาน backlog นะคะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะ บริษัท LOXLEY นะคะก็จะเป็นบริษัทที่เป็น operating holding นะคะโดยเราแบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น5หน่วยธุรกิจหลักนะคะแล้วก็มี1หน่วยธุรกิจพิเศษค่ะ กลุ่มธุรกิจแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจ trading นะคะซึ่งบริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะเช่นน้ำมันถั่วเหลืองพืชกุ๊กนะคะนมหนองโพนะคะถั่วกรีนนัทนะคะซอสหอยนางรมรีกุนกี่ค่ะน้ำปลาร้าหม่ำแซ่บผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันยาสีฟันจอแดนเป็นต้นนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าเคมีภัณฑ์ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆนะคะก็เช่น talcum powder นะคะที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตแป้งนะคะผลิตภัณฑ์ CMC นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตผงซักฟอกนะคะ ก็ยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดนะคะที่เราเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะโดยรายได้ในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีอยู่ที่สัดส่วนอยู่ที่ 31% ค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจ Network Solution นะคะกลุ่มนี้นะคะเราก็จะเป็นการทำงานงานโครงการต่างๆให้กับลูกค้าทั้งภาครัฐและวิสาหกิจและก็หน่วยงานเอกชนค่ะโดยกลุ่มแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆนะคะอย่างได้แก่ระบบเก็บเงินและระบบการจราจรบนทางพิเศษนะคะแล้วก็ให้กับกรมทางหลวงนะคะแล้วก็เป็นหน่วยงานด้าน Network Technology นะคะซึ่งในหน่วยงาน Network Technology เนี่ยก็จะมีในแง่ของกลุ่ม Broadcast นะคะซึ่งเราเป็นผู้จัดหาแล้วก็ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณให้กับสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุนะคะระบบควบคุมและระบบ SCADA ค่ะ ระบบผลิตน้ำประปารวมถึงเรามีการติดตั้งสายไฟเบอร์ออปติกนะคะแล้วก็ผลิตน้ำประปานะคะระบบผลิตน้ำประปาแล้วเราก็มีการติดตั้ง CCTV นะคะรวมถึงเรามีการให้บริการดูแลและบำรุงรักษาสายพานลำเลียงให้กับสนามบินนะคะโดยรายได้ในกลุ่มนี้อยู่ที่สัดส่วน 18% ค่ะ กลุ่มที่3นะคะก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะกลุ่มนี้นะคะเราก็จะเป็นผู้ให้บริการแล้วก็จัดหาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะคะรวมถึงทำระบบคลาวด์ hybrid cloud AI นะคะติดตั้งระบบ Wi-Fi แล้วก็ network อื่นๆนะคะโดยเสนอเป็น solution ให้กับลูกค้าหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะรวมถึงเรามีการติดตั้งจำหน่ายเครื่องฝากถอนเงินอัตโนมัติให้กับสถาบันการเงินต่างๆและเราก็มีการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการทำ lending แล้วก็ payment ให้กับลูกค้านะคะสัดส่วนรายได้เนี่ยอยู่ที่ 25% ค่ะ กลุ่มที่4นะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจให้บริการค่ะซึ่งเราเป็นผู้ให้บริการการรักษาความปลอดภัยนะคะให้กับสนามบินสายการบินต่างๆแล้วก็ลูกค้าเอกชนรวมถึงเราก็มีการนำเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยมาใช้ร่วมด้วยนะคะและมีการให้บริการฝึกอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยตามพรบรปภนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการให้บริการด้านการทำความสะอาดการให้เช่าพื้นที่นะคะแล้วก็การทำสวนต่างๆนะคะรายได้กลุ่มนี้ก็อยู่ที่ 14% ค่ะ กลุ่มที่5นะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจพลังงานค่ะเราเป็นผู้ให้บริการรับเหมาก่อสร้างสายไฟฟ้าแรงสูงและก็สถานีไฟฟ้าให้กับหน่วยงานการไฟฟ้าทั้ง3หน่วยงานนะคะก็ได้แก่ EGAT การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ 6% ค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจ Special นะคะกลุ่มธุรกิจพิเศษซึ่งเราเป็นผู้จัดหาแล้วก็ติดตั้งเครื่องพิมพ์แล้วก็หมึกพิมพ์ชนิดพิเศษนะคะเพื่อป้องกันการปลอมแปลงให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะก็เช่นสำนักงานกองสลากอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงเราเป็นผู้รับเหมาทำระบบเสริมความมั่นคงให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะได้แก่กรมราชทัณฑ์นะคะซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยก็อยู่ที่ 6% ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีบริษัทร่วมหลักๆอยู่2แห่งด้วยกันนะคะบริษัทแรกก็คือบริษัท BP Castrol ค่ะซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องให้กับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และเรือค่ะโดยเรามีศูนย์บริการมาตรฐานของ Castrol ตั้งอยู่ทั่วประเทศนะคะ การบริษัทเนี่ยได้ร่วมลงทุนกับ LOXLEY เนี่ยร่วมลงทุนกับทาง BP Castrol UK ร่วมกันมามากกว่า50ปีค่ะปัจจุบันเนี่ยถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน40%นะคะมีผลการดำเนินงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเงินปันผลมาอย่างต่อเนื่องนะคะอีกบริษัทหนึ่งค่ะคือบริษัท NS BlueScope นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่าย Metal Sheet นะคะให้กับอุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมผลิตอุตสาหกรรมเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะโดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่กว่า 500,000 ตันต่อปีนะคะบริษัทเนี่ยได้มีการร่วมลงทุนกันระหว่าง LOXLEY Nippon Steel แล้วก็NS BlueScope Australia นะคะโดยเราร่วมลงทุนมากันเกือบ30 ปีแล้วค่ะปัจจุบันนะคะบริษัทก็ถือหุ้นอยู่20%นะคะผลการดำเนินงานก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีเงินปันผลมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานของบริษัท LOXLEY งวด3เดือนและ9เดือนของปี 2567 นะคะโดยรายละเอียดนะคะก็จะนำเสนอโดยคุณสุภาพรกุศลสัตย์ผู้อำนวยการฝ่ายงบการเงินรวมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของผลประกอบการสำหรับงวด 3 เดือนและ 9 เดือนสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะ ในส่วนแรกนะคะก็เป็นการสรุปไฮไลท์ที่สำคัญๆย่อมาจากงบการเงินรวมตามที่ได้เผยแพร่ไปแล้วนะคะ เริ่มต้นจากรายได้รวมของงวด 3 เดือนไตรมาสที่ 3 นี้นะคะ มีจำนวน 3,016 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนร้อยละ 12.6% และเพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 3.9 นะคะ และสำหรับงวด 9 เดือนนะคะ มีรายได้รวม 8,043 ล้านบาท ใกล้เคียงกับปีก่อน สำหรับการเปรียบเทียบ Q on Q นั้นหลักๆในการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จากการส่งมอบงานของงานโครงการของสายธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศในงวดนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับเปรียบเทียบ year on year สำหรับงวด 3 เดือนพบว่ารายได้เพิ่มขึ้นหลักๆจากยอดขายที่เติบโตต่อเนื่องของสายธุรกิจ Trading นะคะ แต่สำหรับการเปรียบเทียบ year on year สำหรับงวด 9 เดือนพบว่ารายได้รวมไม่ได้แตกต่างกันมากนักค่ะ นอกจากรายได้รวมที่เพิ่มขึ้นก็จะเห็นว่า efficiency ของ GP ก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นจากปีก่อนทั้งงวด 3 เดือนและ 9 เดือน ที่มีอัตรากำไรขั้นต้นร้อยละ 16.6 และร้อยละ 16.7 ตามลำดับ ซึ่งหากเปรียบเทียบ Q on Q จะพบว่าอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นตามองค์ประกอบของรายได้ที่รับรู้ในระหว่างงวดหรือ project mix นะคะ โดยเฉพาะสายธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและสายธุรกิจพลังงานค่ะ รวมถึงในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา มีการบันทึก loss จากการปรับประมาณการต้นทุนงานโครงการในสายธุรกิจเทคโนโลยี Network Solution โครงการหนึ่งนะคะ แต่หากเปรียบเทียบ year on year สำหรับรอบ 9 เดือนหลักๆ ก็คือดีขึ้นจากการบริหารโครงการที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในธุรกิจพลังงานค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะพบว่ากลุ่มบริษัทมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นจากปีก่อน แต่ถ้าดู Q on Q ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ โดยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนส่วนใหญ่มาจากการลงทุนเพิ่มในส่วนของบุคลากรในสายงานธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เพื่อรองรับการขยายงานด้านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่กำลังเติบโตขึ้นนะคะ มาดู driver หลักๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ได้แก่ส่วนแบ่งกำไรของบริษัทร่วมและการร่วมค้าด้านล่างนะคะที่รับรู้ในไตรมาสนี้นะคะมีจำนวนเงินรวม 82 ล้านบาทนะคะ ซึ่งมีจำนวนเท่ากับไตรมาสก่อน แต่ลดลงจากปีก่อนทั้งงวด 3 เดือนและ 9 เดือนนะคะ โดยมีส่วนแบ่งกำไรสำหรับงวด 9 เดือนรวมแล้ว 342 ล้านบาทนะคะ ต่ำกว่างวดเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 19 ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผลมาจากผลประกอบการของบริษัท BP Castrol ซึ่งเกิดจากผลกระทบของสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวดีนัก ผู้บริโภคมีความระมัดระวังในการใช้จ่าย รวมถึงปัจจัยการแข่งขันทางด้านราคาในกลุ่มธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นที่สูงขึ้นค่ะ จากปัจจัยดังกล่าวข้างต้นนะคะ จึงทำให้บริษัทมีกำไรสุทธิสำหรับงวด 3 เดือนและ 9 เดือนจำนวน 7 ล้านบาทและ 118 ล้านบาทตามลำดับนะคะ ซึ่งน้อยกว่างวดเดียวกันของปีก่อนตามปัจจัยต่างๆที่ได้รายงานไปแล้วข้างต้นนะคะ ค่ะจบในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินกันบ้างนะคะสินทรัพย์รวมณ30 กันยายน 2567 นะคะมีจำนวน 13,122 ล้านบาทสินทรัพย์รวมของไตรมาสนี้นะคะลดลงจากเมื่อตอนปลายปีเล็กน้อยนะคะหรือลดลง3%นะคะส่วนประกอบหลักๆของสินทรัพย์ประกอบด้วยเงินสดลูกหนี้สินทรัพย์ที่เกิดจากสัญญาและเงินลงทุนนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ working capital นะคะทั้งฝั่งสินทรัพย์และหนี้สินโดยฝั่งสินทรัพย์ก็คือการลดลงของลูกหนี้การค้าเงินจ่ายล่วงหน้าค่าสินค้าและบริการส่วนในฝั่งของหนี้สินก็เป็นการลดลงของหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยหรือ IBD นะคะแล้วก็เจ้าหนี้การค้า ซึ่งเราจะมีรายละเอียดของ IBD ให้ดูในลำดับถัดไปนะคะจากการเปลี่ยนแปลงข้างต้นนะคะก็จะทำให้เงินสดและเงินลงทุนระยะสั้นลดลงนะคะมาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะก็ลดลงจากในปีนี้เนื่องจากว่าปีนี้เรามีการจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นนะคะมากกว่าผลประกอบการของกลุ่มบริษัทในงวดปีนี้ค่ะ ส่วนตารางด้านล่างนะคะก็แสดงอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็น current ratio แล้วก็ในส่วนของ leverage ก็คือ DE ratio นะคะซึ่งอัตราส่วนก็ไม่แตกต่างจากสิ้นปีที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะเรามาดูรายละเอียดของ IBD กันนะคะทางกราฟด้านซ้ายนะคะก็จะเห็นว่าบริษัทมีเงินสดรายการเทียบเท่าเงินสดแล้วก็เงินลงทุนระยะสั้นนะคะ 2,421 ล้านบาทและมีส่วนของผู้ถือหุ้น 6,312 ล้านบาทเทียบกับ IBD ที่ลดลงคงเหลือตอนณปัจจุบันที่ 2,595 ล้านบาทเพื่อแสดงให้นักลงทุนสบายใจค่ะว่ากลุ่มบริษัทเรามีสภาพคล่องและไม่มีความเสี่ยงเรื่องการจ่ายชำระหนี้ค่ะกลุ่มบริษัทมีแหล่งเงินกู้นะคะทั้งจากสถาบันการเงินและแหล่งเงินกู้อื่นๆกระจายพอร์ตกันไปและเราพยายามจะรักษาสมดุลระหว่างสัดส่วนของ short term และ long term นะคะมาดูในส่วนของกราฟทางด้านขวานะคะก็จะเห็นว่าเรามี short term อยู่ประมาณ 44% นะคะซึ่งหลักๆก็จะเป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นที่เอาไว้ใช้สำหรับงานโครงการหรือ project finance และถัดไปคือส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีนะคะจำนวน 710 ล้านบาทซึ่งหลักๆก็จะเป็น term loan ของบริษัทย่อยมี backup แหล่งที่มาของเงินจากลูกหนี้ที่ได้โอนสิทธิการรับเงินให้กับธนาคารจำนวน 286 ล้านบาทและที่เพิ่มขึ้นมาในงวดนี้นะคะคือเงินกู้ 300 ล้านบาทนะคะที่ถึงหุ้นกู้นะคะขออภัยค่ะหุ้นกู้ 300 ล้านบาทที่ถึงกำหนดชำระในเดือนกันยายน 2568 กันยายนในปีหน้านะคะและสุดท้ายนะคะส่วนของ long term นะคะ 29% นะคะ รายการใหญ่ๆก็คือ term loan จากสถาบันการเงิน 563 ล้านบาทค่ะ
สำหรับในหัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นการรายงานของเรื่องของ Backlog นะคะ สำหรับโครงการในมือณวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะมีจำนวนอยู่ 6,539 ล้านบาทนะคะแบ่งเป็นกลุ่ม Network Solution นะคะอยู่ที่ 1,904 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 29% นะคะกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ 2,798 ล้านบาทหรือคิดเป็น 43% ค่ะกลุ่มที่3นะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจพลังงานค่ะมีจำนวน662ล้านบาทนะคะคิดเป็น 10% นะคะกลุ่มที่5กลุ่มที่4นะคะก็จะเป็นกลุ่มเซิร์ฟกลุ่มบริการนะคะซึ่งมีจำนวนอยู่919ล้านบาทหรือคิดเป็น 14% ค่ะและกลุ่มสุดท้ายนะคะที่เป็นงานโครงการก็จะเป็นกลุ่ม Special นะคะซึ่งมีจำนวน256ล้านบาทนะคะหรือคิดเป็น 4% ค่ะและรายได้ทั้งหมดของ Backlog 6,539 ล้านบาทคาดว่าจะรับรู้รายได้นะคะใน Q4 เนี่ยอีกประมาณ 2,183 ล้านบาทนะคะหรือคิดเป็น 33% นะคะแล้วก็ในปี 2568 นะคะก็จะรับรู้อีกประมาณ 3,400 ล้านบาทหรือคิดเป็น 52% ค่ะและที่เหลืออีก949ล้านบาทเนี่ยคาดว่าจะรับรู้ในปีถัดไปนะคะ ทางบริษัทก็ขอจบการนำเสนอข้อมูลนะคะและในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะก็ขอเป็นช่วงของการถามตอบนะคะซึ่งนักลงทุนทุกท่านนะคะสามารถเขียนคำถามผ่านช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะคะ ก็มีคำถามเข้ามานะคะคำถามแรกนะคะสัดส่วนรายได้ในอนาคตนะคะมาจากอะไรนะคะต่างจากปัจจุบันอย่างไรนะคะคำถามแรกค่ะ ในเรื่องของสัดส่วนรายได้ในอนาคตหรือในปีถัดไปนะคะตอนนี้เราก็ยังเข้าใจว่าเราก็ยังอยู่ใน ธีมเดิมนะคะก็คือคาดว่าจะอยู่ในส่วนของรายได้ที่เป็นธุรกิจ trading อะค่ะไม่ต่ำกว่า 30% นะคะแล้วก็กลุ่มที่เป็นงานโครงการก็จะเป็นที่เหลือแต่ในกลุ่มในงานโครงการเนี่ยที่จะเป็นงานสารสนเทศเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนที่อยู่ที่ 25-30% ค่ะสัดส่วนหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าเป็นงานโครงการเนี่ยถ้ามีโครงการภาครัฐเข้ามาโครงการใหญ่ๆในอนาคตเนี่ยนะคะก็สัดส่วนของกลุ่ม Network Solution ก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะคะ คำถามที่2นะคะ งานประมูลอื่นๆเน้นไปในกลุ่มไหนนะคะแล้วก็มองเห็นโอกาสอะไรบ้างนะคะ คำถามอันนี้ก็คืองานประมูลอื่นๆที่เราสนใจอยู่ตอนนี้นะคะก็จะมีกลุ่มในเรื่องของกลุ่ม Transport นะคะซึ่งเราก็ยังโฟกัสอยู่นะคะรวมถึงกลุ่มงาน IT ต่างๆแล้วก็งานที่เป็นลักษณะของการ วาง AI แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เราสนใจที่จะเข้าไปประมูลนะคะรวมถึงงานของกรมราชทัณฑ์ที่เราก็กำลังโฟกัสอยู่ด้วยค่ะ ค่ะสุภาพรมีอะไรเสริมไหมคะ
ก็ถามว่ามองเห็นโอกาสอะไรในอนาคตนะคะก็ถ้าเราเชื่อมั่นว่าภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศถ้าจะดีขึ้นนะคะแล้วก็การประมูลของภาครัฐกลับมาที่เสริมเพิ่มเติมการลงทุนในอนาคตก็จะเป็นโอกาสของบริษัทต่อไปนะคะ มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาไหมคะ
ค่ะก็ ตอนนี้นะคะก็ไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็บริษัทก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ